กำหนดรู้ลมหายใจสั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุหายใจเข้าสั้น พึงรู้ชัดว่ากำลังหายใจเข้าสั้นอยู่ เมื่อหายใจออกสั้น พึงรู้ชัดว่ากำลังหายใจออกสั้นอยู่ การกำหนดรู้ลมหายใจสั้น เป็นการฝึกให้จิตละเอียดขึ้นอีกระดับ ไม่ใช่เพียงรู้ลมหายใจยาว แต่ต้องรู้แม้กระทั่งลมหายใจสั้นๆ ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ซึ่งจะทำให้จิตมีความไวในการรู้กายและใจมากยิ่งขึ้น วิธีปฏิบัติ เมื่อนั่งอย่างสงบให้เฝ้าดูลมที่ไหลเข้าออก หากลมหายใจสั้นกว่าปกติ ก็เพียงรับรู้ตามจริง ไม่ต้องพยายามทำให้สั้น หรือบังคับให้เปลี่ยน ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ แล้วใช้สติรับรู้เท่านั้น ย้ำเสมอว่า เพียงรู้ไม่แทรกแซง ทำให้จิตละเอียดขึ้น มีความประณีตในการตามรู้ เสริมสร้างสมาธิให้มั่นคง เป็นการลดความอยากควบคุมสิ่งต่างๆ แต่เรียนรู้ที่จะเห็นตามจริง เปิดประตูให้จิตเข้าสู่สมาธิระดับลึกมากขึ้น